ตอนนี้มารับผู้โดยสารที่ลับแลนะคะ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะบรรยากาศที่ลับแล ซุ้มประตูลับแล เป็นประตู บรรยากาศดีมากนะคะ เป็นสวน นั่งเล่น เราจะไปรับผู้โดยสารนะคะ ขี่รถไปรับผู้โดยสารกันนะคะ ที่ลับแล ทางแยก ก็จะเป็นตลาดลับแลนะคะ ที่จะเป็น เขตห้ามพูดโกหก ซื้อเล่น ใกล้จะถึงแล้วนะคะบ้านลูกค้า รับที่เทศบาลนะคะ มารับลูกค้า พอดีแวะเติมน้ำมัน <laughs> โอเค รับลูกค้านะคะ ร้อยห้าสิบบาท อืม บรรยากาศที่ลับแลนะคะ รับที่ ลูกค้าประจำ บ๊ายบาย